สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับศูนย์ศิลปาชีพบางไทรในส่วนของนิทรรศการศิลป์แผ่นดิน หรือพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นิทรรศการศิลป์แผ่นดิน หรือพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ถูกสร้างเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงนิทรรศการ งานฝีมือช่างของสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดา และเป็นผลงานศิลปหัตถกรรมของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง โดยเปิดให้ประชาชนชมได้ทุกวันทำการ ผลงานแต่ละชิ้นนับเป็นผลงานศิลป์ชั้นสูง ทุกชิ้นไม่ได้มาจากฝีมือศิลปินเอก แต่ล้วนถูกสร้างสรรค์มาจากสองมือของชาวไร่ชาวนา ผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร โถงทางเข้าจัดเป็นห้องแสดงปีกแมลงทับสีเขียวเหลือบลุ้ง วิจิตรสวยงาม ผนังตกแต่งด้วยงานสานหญ้าลิเภาสอดปีกแมลงทับ จุดเด่นคือฉากไม้แกะสลักเรื่องสังทองและหิมพานต์ หมู่เรือพระที่นั่งจำลองจากขบวนเรือพระราชพิธี ประกอบด้วย เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เป็นต้น นอกจากผลงานที่สวยงามนี้แล้ว ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกที่รวบรวมผลิตภัณฑ์ของสถาบันสิริกิติ์และมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินได้รับความร่วมมือจากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดบริการฟรีรถชัตเทิลบัสหรือรถโดยสารรับส่งขนาด 50 ที่นั่งสำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ ที่จะเดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดิน ตำบลเกาะเกิด อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดบริการเดินรถไปกลับวันละ2รอบ ดังนี้ ออกจากถนนหน้าพระลาน เวลา 10:30 น.และ 12 น.เดินทางกลับจากพิพิธภัณฑ์ 14 น.และ 15 น.พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินเปิดทำการทุกวันพุธถึงวันอาทิตย์ เวลา 10 น.ถึง 13:30 น.จำหน่ายบัตรเวลา 9:45 น.ถึง 15 น.ปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร เทศกาลปีใหม่และเทศกาลสงกรานต์ ค่าบัตรเข้าชมผู้ใหญ่ท่านละ 150 บาท นักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปท่านละ 75 บาท ชาวต่างชาติใช้บัตรเข้าชมพระบรมมหาราชวัง หรือซื้อหน้าพิพิธภัณฑ์ได้เลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ